ดูดิมีความเป็นสนิมมากซะจนมันทะลุอ่ะ พี่น้อง น้ำขุนมาจากดินยังไงก็ต้องชิมให้ดู เหมือนกับน้ำมะนาวเออหินเหล็กยังทะลุได้เลยอ่ะคิดดูสิ น้ำก่อนๆก็ยังทะลุอ่ะ พ่อใหญ่เราสิมากิน กินมึงพ่อใหญ่แสบบอ มันทะลุได้เลยนะคะ นี่เล็กอะไร <laughs> พ่อใหญ่ ป่าเห็ดสวยมาก สวยเหมือนฝันเลย สวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่ที่เมืองสปาประเทศเบลเยียมเป็นเมืองที่ มีคนร่ำคนรวยเข้ามาอะไรนะ ดอกไม้สวยมากเลย อันนี้คาสิโนนะคะ คนร่ำคนรวยเข้ามาพักผ่อนหย่อนใจเขาจะมา เที่ยวสปงเที่ยวสปากันมันก็เหมือนกับสปาแล้วก็อาบอบนวดอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นเอ่อสปานะทุกคน เป็นสปาสปาสปา bath เนี่ยสปา bath คือข้างในจะเป็นอ่างเหมือนของประเทศกรีกที่คนสมัยโบราณคนกรีกสมัยโบราณเขาจะชอบเอ่อ เล่นสปาอ่าไปขัดสีฉวีวรรณนะที่ที่กรีกเนี่ยเขาจะอะไรนะแบ่งวรรณะเลยนะอ่าชนชาติแบบสูงศักดิ์ก็จะใช้สปาแบบที่หนึ่งคนละที่กัน เหมือนอ่างเล็กอ่างใหญ่อะไรเงี้ยทุกคนนะ อันนี้ก็คือคาสิโนเอามาฝากกันสปา แล้วตรงนี้เราก็สามารถที่จะขึ้นไปที่ สปามันจะมีสปาข้างบนต้นไม้สวยๆพี่น้องไปเราจะมาเดินซื้อของดีกว่าไป สวัสดีทุกคนวันนี้ค่อยอยู่ที่ประเทศเบลเยียมนะออกมาจากหาเห็ดก็พามาเดินเที่ยว วันนี้ค่อยอยู่ที่เมืองสปาสปาพี่น้องจ๋าสปาก็คืออ้าวเดินไปเดินมาเดินกลับมาที่เก่าแล้วเหรอเนี่ย จะมีสปาก็คือน้ำดื่มที่เป็นน้ำพุมาจากธรรมชาติ เราจะเห็นนะเจ้านี่ก็คือเจ้าตัวสปาสปา อยู่ในขวดนะทุกคนอยู่ในขวดมันจะมีโอ้ยฝนตกหนัก ว้ายน้ำแข็งตกในขวดนี่นะในขวดสปาเนี่ยมันจะมีไอ้เจ้าเจ้าเนี้ยสังเกตดูใน ใครดื่มใครดื่มน้ำ
They're gonna,
น้ำสปา
they're gonna have more water now.
อ่าฮะ อาจจะ ตึกข้างหลังนี้เคยไปเมื่อสองปีที่แล้วมันจะมีน้ำพุที่ไหลออกมาจากธรรมชาติเราสามารถที่จะไปกินได้เลยนะพี่น้องมันจะกินแต่ว่ามันจะมีความเป็นเอ่อ มันจะมีความเป็นสนิมเยอะมากแต่เราก็กินได้บอกกินได้เลยแต่ว่าเรากินกลืนลงไปไม่ได้อะเพราะว่ามัน มีความเป็นสนิมมากนะ โอ้ดูน้ำแข็งพี่น้องน้ำแข็งตก หนาวปานนี้จะปะ
It's uh, Pierre le Grand. It's, it's a French with Peter de Grote. It was a Russian one
อ่า อ๋อรัสเซียน
who came here.
เขาเขาอ่ากษัตริย์รัสเซียเขามาทำนะคะ แบบว่าอะไรนะ เพื่อเพื่อท่านผู้ชมมากพี่น้องเพื่อท่านผู้ชมมาก ขนาดน้ำแข็งตกก็ยังแบบว่า <laughs> ไป let's go ไปเร็วๆไปทางไหนล่ะสัวร้านร้านอะไรก็ไม่รู้มีหมูข้างบนด้วยร้านขายหมูบอกขายไวน์มันมาเจออะไรก็ไม่รู้นะอืม go take photo สิ you go take photo สิโอ้ยนางงามมันบ่สวยโอเคปะอันนี้จะมีในขวดสปาทุกขวดขวดน้ำดื่มสปาจะมีเจ้าหุ่นตัวนี้อยู่ในขวดนะฮะสังเกตดูนะฮะโอ้น้ำแข็งตกใส่นางงาม <laughs> ข้างบนก็จะเป็นสปาข้างบนนะคะจะเป็นสปาข้างบนแล้วจะมีเห็ดเยอะมากเลยท่านผู้ชมสวยๆว้าวเขาเจออีกแล้วว่าเตรียม go take photo สิสปามีทุกทุกมุมเลยเอานี่ออกนี่นะคะนี่ก็คือนางงามกับสปานะคะหนาวบอน้ำแข็งตกพี่น้องน้ำแข็งตกใส่ไปโอเคน้ำแข็งร่วงค่ะท่านผู้ชมโอ้ยน้ำแข็งเต็มเลยนะคะไป let's go ไปตามนางงามไปไป this this way ไม่มีคนเลยนะเราอยู่หาแต่เห็นเบิ้งเบิ้งน้ำแข็งเต็มมันนั่น <laughs> โอ้โหน้ำแข็งเต็มไปหมดเลยท่านผู้ชมเป็นแนวนี้ว้าวร้านเขาข้างถนนเขาจัดจัดแต่งสวยงามเรื่องนั้นเนี่ยท่านผู้ชมตึกเขาก็แบบเก่าๆเนาะมันเหมือนรอห้าอย่างงี้ไม่รู้สร้างแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้อันนี้ก็ทางที่เราขึ้นไปเอ่อทางที่เราขึ้นไปนู่นเห็นไหมมันจะมีรถไฟขึ้นไปสปาอันนี้น้ำ taste ซิกินได้ไหมอ่ะน้ำจากประเทศสปานะคะดูน้ำแข็งน้ำลงน้ำมันเป็นสนิมไหม is is feel uh metal ไหมรสชาติเป็นจะไง
Het is met uh,
รสชาติ metal เหรอ
metal.
yes อันน้ำน้ำมันผุดมาจากธรรมชาติแต่เมืองนอกเขาเอามาเฮ็ดให้มันสวยๆพี่น้องนั่นๆๆรถขึ้นไปเลยเห็นบ่ขึ้นไปข้างบนมันก็จะมีน้ำนี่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 ไงเข้ามาสปากันทุกคนเขาอันนี้เป็นโรงแรมนะฮะแล้วเขาก็ขึ้นสปากันนี่ไงเขาแต่งตัวมาขึ้นสปากันอะเลิศเลิศสำหรับแขกของโรงแรมขึ้นฟรีสำหรับอ่าคนที่มามาเที่ยวต้องซื้อตั๋วซื้อตั๋วตรงนี้นะฮะสปาเหรอฮะเดี๋ยวขอขอชิมน้ำสปาก่อนนะฮะน้ำผุดขึ้นมาจากดินนะฮะแต่เมืองนอกก็ทำแบบนี้มันก็เลยสวยๆหน่อยนะฮะพี่น้องน้ำผุดมาจากดินยังไงก็ต้องชิมให้ดู เหมือนกับน้ำมะนาวเออ เสียดายเขาปล่อยให้มันทิ้งลงไปแต่ว่าเขาไปใส่น้ำขวดขายน้ำสปาตามห้างที่ตามตามอะไรต่างๆนะพี่น้องจ๋า รสชาติเหมือนกันเลยอ่ะ นะเวม อ่า taste like a water that we buy in the อันนั้นเลยอ่ะ รสชาติคือกันกับที่เขากินเลยพี่น้องจ๋า แต่มันจะขออภัยแต่มันจะมีความแบบว่าเป็นสนิมมากกว่านะเพราะมันเป็นดินน้ำขึ้นมาจากดินมันก็มีความเป็นสนิมแต่เขาบอกว่ากินได้เลยนะทุกคนเอามันเอามากรอกเลยเป็นน้ำน้ำมหัศจรรย์หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าอันนี้คือน้ำแข็งของจริง น้ำแข็งหนาวแห้ง หนาวหนาว นู่นทางขึ้นดอกไม้กำลังต้นไม้กำลังเป็นสีสวยมาหาเห็ดเดมันนี่นะไป มีน้ำตกด้วยอ่ะ โอ้ยยางบ่ไหวด้วยค่ะตายทันที มีเห็ดหรือเปล่า โอ้ไม่ไหวแล้วค่ะ มีน้ำตกฝนมันตก
Sla na honderdvijftig meter af naar links.
โบสถ์สวยจัง
Um.
กินยังบ่ลิงน้ำอยู่
Rechts.
ว้าวเจออีกแล้ว
Sla af naar rechts.
เห็ดสวยมาก สวยเหมือนฝันเลย